สิ้นสุดการรอคอย เปิดภาพหนุ่มเมย์น้องมายูอวยพรวันเกิดลูกสุดซึ้ง โตขึ้นอีกปีแล้วสำหรับน้องมายู ลูกสาวสุดที่รักของเมย์ปทิดาหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆพัฒนาการของน้องมายูอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล และล่าสุดวันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก เป็นวันเกิดน้องมายูอายุครบ เก้า ขวบโดยสาวเมย์ โพสต์คลิปรวบรวมโมเมนต์ที่แสนน่ารักและอบอุ่นลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเมฟูอัง พร้อมข้อความระบุว่า เก้า ปีแล้ว กับความรักอันบริสุทธิ์ ความรักที่แม่คนนี้อยากทำทุกอย่างให้กับลูกคนนี้ในทุกๆวัน มายู หนูเป็นลูกคนเดียว ต้องแข็งแรงเด็ดเดี่ยวนะ ลูกขอให้มายูเข้มแข็งในโลกใบนี้ ขอให้มีแต่คนใจดีกับมายูเติบโตเป็นคนดี ไม่ว่าเส้นทางชีวิตหนูจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องกังวลนะ หนูจะมีแม่เมย์คนนี้อยู่เคียงข้างในทุกๆก้าวเดินเสมอนะคะ รักมายูสุดหัวใจวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม มายูเก้าขวบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายูขเมิกพลอยท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้น้องมายูจำนวนมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็มีภาพครอบครัวล่าสุดอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันด้วย เป็นโมเมนต์ที่นานๆทีจะได้เห็น แต่บอกเลยค่ะว่าอบอุ่นมากๆเลย